เวลาวิธีแก้ศัพท์เฉพาะผมแก้อย่างนี้นะ ผมแก้ด้วยวิธี สั่งค้นหาและแทนที่ทั้งหมดบางครั้งเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยครูหนอนไอ้คำนี้เขาถูกคำนี้เขาถูกทำไมครูหนอนสอนว่าให้เก็บไว้แล้วทำไมทีนี้ไม่เก็บสารคดีมันทำอย่างนั้นไม่ได้เว้ยศัพท์เฉพาะเนี่ยมันต้องเปรี้ยงเลยนะเขาเนี่ยเขาใช้มาว่าการทดสอบที่เที่ยงธรรม คือสอบเขาก็ถูก เที่ยงก็ถูกธรรมก็ถูกแต่ผมไม่เก็บเลยไงผมเอาทดสอบที่เที่ยงธรรมผมค้นปุ๊บแล้วผมก็ตรวจสอบอย่างเที่ยงธรรมไปแทนเลย มันก็เลยลบของเขาทิ้งไปทุกคำ เดี๋ยวไม่งั้นแล้วต้องพูดให้ครบทุกแง่มุมไม่งั้นเดี๋ยวจะแกล้งไม่เข้าใจ <laughs> ว่าครูหนอนสองมาตรฐาน ไอยาอะไรเนี่ยอ่านก่อน
เป็นเด็ก
ถอนยาจากตลาดในปี 1983 แต่การทบทวนหลักฐานทั้งหมดหลังจากนั้นไม่สนับสนุนว่ายามีความเชื่อมโยงกับการพิการแต่กำเนิดไอ้ความเชื่อมโยงนี่ผมขอร้องเลยนะอย่าไปใช้แม่งแบบใช้ที่ไรแม่งไม่เคยชัดเลย
มีผลต่อ
อะไรเดี๋ยวว่ากันเป็นไปไม่ได้ที่จะแรงให้เห็นแน่ชัดว่ายาไม่มีอันตรายอ่านแล้วงงใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษแม่งก็อ่านแล้วงงนะ ไอ้เวลาเจอทำให้เนี่ยนะมันมีท่าแก้ที่ง่ายเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนทำให้เป็นจึงได้ไหมถ้าเปลี่ยนทำให้เป็นจึงได้เนี่ยผมเอาก่อนเลย
ผู้ผลิต เบนเด็กทินจึง
จึงถอนยา จากตลาดนะ มันง่ายแล้วแก้ไปได้หนึ่งคำแล้ว ที่เหลือแก้อะไรอีก
การทบทวน
เมื่อกี้บีว่าอะไรนะไอ้ที่ความเชื่อมโยงอ่ะ
มีผลให้
มีผล
หรือมีผลต่อ
มีผลต่อจะสวยกว่ามีผลต่อ
การพิการ
ความพิการแต่กำเนิด ไอ้ไม่สนับสนุนเนี่ยแบบแปลผิดไม่อะไร จากการ แต่การทบทวนหลักฐานทั้งหมดหลังจากนั้นไม่จุดจุดจุด ว่ายาส่งผลต่อความพิการแต่กำเนิดฮะ
พิสูจน์
ไม่ใช่ไม่อะไร คือพอทบทวนหลักฐานแล้วไม่
สรุป
ยืนยัน
ผล
เยอะเกินคืออย่าไปดูศัพท์มาก
ทบทวนหลักฐานทั้งหมด
ต้องไม่พบนี่ยืนยัน
ไม่
ไม่ค้นพบไม่
ไม่พบแค่ไม่พบไม่ใช่ไม่ค้นพบนะไม่พบว่ายาเนี่ย
ไม่พบ
ส่งผลต่อความพิการแต่กำเนิดทีนี้ไอ้ท่อนสุดท้ายเนี่ยคือเนี่ยแกะศัพท์อย่าไปแกะศัพท์
แต่ไม่ได้แสดงว่ามันยาไม่มีอันตราย
แต่ทว่าก็ไม่อาจแสดงให้เห็นแน่ชัดว่ายาไม่มีอันตรายแปลประมาณนี้ แก้ประมาณนี้
ไม่อาจแสดงให้เห็น
แต่ความอาจารย์คะ
ออนุญาตคือความเชื่อมโยงเนี่ยในเชิงภาษาที่แบบถ้าแปล abstract บ่อยๆอ่ะมันมาทุกเกือบทุกอันเลยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับคำศัพท์ที่เขาแปลจากเชิงวิจัยว่า ถ้าตัวเนี้ยต้องใช้ในภาษาไทยเขาใช้คำว่าความเชื่อมโยง
ก็แล้วแต่อย่างที่บอกไงคือมันขึ้นกับบริบทว่าบริบทนั้นผู้ว่าจ้างงานต้องการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ไอความเห็นผมเนี่ยก็คือว่าถ้าเวลาเราแปลอย่างเงี้ยงานทั่วๆไปอย่างเงี้ยสารคดีอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนมันได้เนี่ยเปลี่ยนเพราะความเชื่อมโยงมันไม่ชัด มันไม่ชัดคนอ่านมันจะงงงมาก งงว่ามันคืออะไร แล้วคือพอมันเป็นลิงก์ทีไรเนี่ยนักแปลก็ความเชื่อมโยงทุกที ไอ้วันอีทานฟรอมเราก็ผ่านมาทีไง ไอ้ตรงนั้นแปลว่าความสัมพันธ์ จำได้ไหมลิงก์เนี่ยไอ้ลิงก์ระหว่างบ้านกับพื้นดินอะไรเนี่ย
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่จำนะเราจะไม่จำเด็ดขาดว่าลิงก์แปลว่าอะไรแต่เราจะเข้าใจมันว่าลิงก์เนี่ยมันก็คือว่าสิ่งที่มันสองสิ่งเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน ส่งผลกระทบต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะจำประมาณนี้แล้วเราจะพลิ้วไว้ให้เข้ากับบริบท
ครูคะขออนุญาตค่ะ คำว่า ประโยคสุดท้าย it was not possible to show conclusively เนี่ย ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะที่เขียนแต่แค่คิดเล่นๆอ่ะว่ามันถ้ามันทำเป็นแบบว่า
ว่า
ไม่อาจสรุปได้แน่ชัดได้ไหมหรือเกินไป
มันอย่างนี้มันไม่เกินหรอกคือถ้าบีแปลอย่างนั้นนะก็ถูกนะแต่ว่านักแปลแปลแบบนี้ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด
อ๋อ
แล้วถามว่าแบบบีเนี่ยดีขึ้นไหมไม่ได้ดีขึ้น
โอเค
แม่งเท่ากันคือสรุปเท่ากันเราจะไม่แก้ เราจะแก้กรณีที่เราแก้แล้วดีขึ้นอย่างเดียว
เปล่ามีถามในแง่ของคนแปล
ถามในแง่ของคนแปลบีแปลแบบนั้นก็ไม่ผิด
ถ้า มีแปลแบบนั้นก็ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด ไอตอนแรกเนี่ยผมงงว่าเฮ้ยมึงเขียนแล้วทำไมมึงวนมาซ้ำไอ้ตรงนี้อีกวะจนตอนหลังผมอ่านความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนเนี่ยจบทั้งไอ้ข้อความไอ้ยาเบนเด็กทีนอะไรเนี่ยแล้วผมถึงรู้ว่าไอ้ช่วงเนี้ยเขาต้องการเขียนให้สับสน เขาต้องการเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแปลให้คนอ่านแม่งสับสน เนี่ยคือความยากมันตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราแปลแล้วมันง่ายทุกครั้งนะถึงจะบอกว่าเคล็ดวิชาคือง่ายงามแต่บางครั้งเนี่ยต้องอ่านความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนให้เข้าใจว่าตรงเนี้ยเขาต้องการเขียนให้สับสนแล้วทำไมรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตรง ย่อหน้าที่เป็นการจบอ่ะมึงสรุปแบบชัดเจน ทั้งที่ตัวมึงยังสับสนอยู่เลยแต่เสือกได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแบบโชะเลย แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่ายาเป็นอันตราย ไอ้และเนี่ยเอาออกก่อนเลยไอ้นี่เอาออกเฉยๆได้ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรที่ย้อนแย้งบ้าอะไรวะ คือการเพิก
แล้วถ้านี่มันชัด
ถอนเบนเด็กทีเนี่ยกลับทำให้ยาแก้แพ้ท้องที่เหลืออยู่ในตลาดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันมีอะไรความต่อมาเนี่ยก็คือที่
ที่ตลกเหรอคะ
แต่มันไม่ตลกมันคือ เขารู้สึกประหลาดใจไงว่าเฮ้ยมึงยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดเลยมึงไปให้เขาถอนแล้ว ช่าง
น่าขำ
น่าแปลก ใช่ไหม
ไม่ใช่ คือคิดไม่ถึงว่ามึงจะทำอย่างเงี้ยยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมึงไปให้เขาถอนแล้ว ก็คือ
ช่าง
ประหลาดไม่
ช่าง
อย่าดูหน้าจอมาก คือนึกไม่ถึงอ่ะ แต่มันได้แปลว่าที่นึกไม่ถึงคืออย่างนี้มันไม่เข้า
ช่างน่าแปลกช่าง
ประหลาดใจ
เคยนี่มันเป็นสารคดีมันต้องประหลาดใจอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ไม่เข้า
ช่างน่าแปลก
สองพยางค์สองพยางค์ซ้ำสระ
ช่าง
แปลว่านึกไม่ถึงนี่แหละผ่านศัพท์นี้มาแล้ว
ช่าง
ที่จุดๆคือ การเพิกถอนเนี่ยมันกลับทำให้เรื่องเนี่ยมันแย่ลงความโดยสรุปมันคืออย่างนี้ ไม่มีหลักฐานด้วยว่ายาเป็นอันตรายนะแล้วก็การถอนเนี่ยทำให้เรื่องทั้งหมดแย่ลง
อืม
แต่ดันทำ
สละซ้อน
เกิดมา
เอ้ยอะไรอะไรอะไรซ้อนนะ
สระซ้ำ
สละซ้ำ
เลวร้าย
เลวร้ายมันซ้ำอะไรตรงไหนวะ
ถามแบบนี้
มันแปลว่านึกไม่ถึงอ่ะ อย่าเล่นท่ายาก
นึกไม่ถึง
ที่
เกี่ยวคาดไหมเกี่ยวว่าคาดไหม
ไม่มี
ผิดคาด
งุนงง
งง
แล้วผ่านศัพท์นี้ไปแล้วด้วย
เออ
ที่
เดี๋ยวเฉลยก็แบบเจ็บใจอีก
หงุดหงิดนะเนี่ย
ช่างเหลือเชื่อ
ที่เหลือเชื่อก็คือ
มีเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อจริงๆเลยยังไม่มีหลักฐานเลยว่ายาเป็นอันตรายนะ
ไปคิดคำว่าเหลือเชื่อได้
Unbelievable
แล้วไอ้ตรงเนี้ยคำว่านั้นมันจะกลับมาใหม่เพราะเห็นว่าประโยคมันยาว
ว่า มัน ironic อ่ะมันนึกเหลือเชื่อไม่ออกอ่ะ
จริงด้วย
ก็อย่าไปดูศัพท์ไงดูความรู้สึกนึกคิดไงเฮ้ยอะไรวะไม่มีหลักฐานว่ายาเป็นอันตรายดันไปให้เขาถอนแล้วพอถอนออกจากตลาดเนี่ยแม่งทำให้เรื่องเนี่ยเลวร้ายลงไปอีกนะไอ้ตรงนี้นั้นต้องกลับมาอีกทีนึงเพราะว่าประโยคมันยาวแล้วเดี๋ยวท่อนต่อมาเนี่ยมันก็ยาวต้องเว้นวรรคหน่อยไม่งั้นคนอ่านเป็นลม
ดูความ ไม่จบความเนาะ
เข้าใจป่ะ
มันจะไปที่
ถ้ามีคำว่านั้นแล้วก็ไป
ยาแก้อาการ
เว้นวรรคเว้นวรรค
พูดต่อ
นะ มีแต่ยาที่เรามีความรู้น้อยลงไปอีกเกี่ยวกับโอกาสที่มันจะทำให้เกิดความพิการแต่กำเนิดเหนื่อยชิบหายเลยตอนอ่านไอ้ท่อนเนี้ยอะไรของน้องเนี่ย
ยาที่เรามีความรู้น้อยลงไปอีกเกี่ยว
ค่ะ อืม
Considerably
คือติดศัพท์ไง ติดศัพท์มันก็จะแปลแบบนี้
อืม
เอาให้เข้าใจเอาให้เข้าใจแล้วก็มีแต่ยาที่เรา
มีแต่ยาที่เรา ไม่รู้
อะไรไม่รู้ไม่รู้เลยไม่ได้ต้องมีอีกคำข้างหน้า
ยังไม่รู้
ไม่ใช่ยังไม่รู้
มีแต่ยาที่เรา
มีความรู้น้อยลงก็คืออะไรไม่รู้อะ
ขาดความ
แทบไม่รู้อ่ะ
แทบไม่รู้
แทบไม่รู้
เล่นแบบวูดดี้ท่าง่ายภาษามาตรฐานแล้วแม่งไปง่าย ไปง่ายทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยต้องเอาออกทั้งยวงเลยนะ
อ่ะ
น้อยลงไปอีกเกี่ยวกับโอกาสที่มันจะทำให้เกิดเนี่ย
มีแต่ยา
มียาที่เราไม่แทบไม่รู้ว่าจุดจุดจุดความพิการแต่กำเนิดจุดจุดจุด
จะก่อ ให้เกิด
อาจส่งผล อาจทำให้เกิด
แทบไม่รู้
อาจก่อให้เกิดความพิการแต่กำเนิด
หรือไม่
หรือไม่ท่อนหลังนี่ถูกแต่ท่อนหน้านี่ยังไม่สละสลวย
เป็นสาเหตุนะ
เป็นสาเหตุว่าอาจเป็นสาเหตุ
เฮ้ย
วูดดี้นี่
นี่
ที่
เปิดบริษัทเดี๋ยวเจ้ไปสมัคร
<laughs>
บอกว่าอ่านเฉยมาก่อนแล้วไง
น่าจะเป็นโอ้โห
เปล่า
มันมาจากไหนวะไอการคิดถึงความน่าจะเป็นเนี่ย
ไอ้พวกนี้ to know เนี่ยนะ
เนี่ย likelihood ไงแต่มันจะ
ไลลี่ฮูดอะไลลี่ฮูดความน่าจะเป็นแต่ไอการ
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
มันเป็นไปได้ไงอะไรที่
คิดถึงไง
มันเป็นไปได้
ถูก
การคิดถึงไงมาจากไหนอะ
ผมงงมากอันเนี้ยมันมายังไงวะเพราะผมยกออกไปเลยแล้วนะ การคิดถึงความน่าจะเป็นช่วยให้เรามองรอบด้านขึ้นมันมาจากภาษาอังกฤษว่าอะไรวะผมอ่านไม่เจออะ
น้องเขาอ่านเสร็จแล้วเขาไม่น้องเขาอ่านเสร็จแล้วเขาวิเคราะห์เองเลย
ไม่มีอาจารย์ไม่มีเลย
อันนี้สรุปเป็นบทวิจัยของน้อง
ใช่ใช่ เอาตัวเอง
คือมันมีแค่
เอาตัวเอง
เนี้ยเขาแปลแบบเยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดเซก็คือเช่นเพราะนั้นอีสองบรรทัดบนลงมาเนี่ยมันไม่ใช่เลยมันมาจาก
น้องแปลยาวกว่าฝรั่งอีกอ่ะ
ใช่ไงคือไอ้ท่อนแรกเนี่ยผมเอาออกเลยผมขึ้นต้นด้วยประชาชนเลย
อ๋อ
ประชาชน ไอ้ควรกับต้องเนี่ยต้องเลือก
ต้อง
ต้อง need to know
What need ต้องประชาชน
ต้องทราบอะไร
ต้องทราบ ว่า
ไม่อะต้องทราบผล
ต้องทราบผล
ผลกระทบ
อะไร จากการเป็นโรคของเขาถูก ผล
ลัพธ์
จุดจุดจุดจากการเป็นโรค
ผลลัพธ์
ไม่ใช่ผลลัพธ์
การรักษา
ผลกระทบ
อีกยาวอีกยาวอีกหลายคำ
ผลข้างเคียง
ผลจุดจุดจุดจากการเป็นโรค
ผลจุด
ยาวนะไม่ใช่ว่าเติมมาอีกพยางค์เดียวแล้วจบนะ
ผลที่ตามมาเหรอ
ไม่ใช่ผลที่
ผลที่เกิดขึ้น
อาจเกิดขึ้น
ผลที่อาจเกิด
เพราะว่ามันประโยชน์ต้นฉบับมันไม่แน่ใจไงเราก็ต้องเติมคำที่ไม่แน่ใจ
Condition
ผลที่อาจเกิดขึ้นจากการเป็นโรคเช่น
เช่น
เอาแปลให้มันง่ายในกรณีการแม่งยาวในกรณีการเป็นมันก็คือ
High blood pressure
เช่น
เช่นโรคหลอดเลือดสมองในคนที่เป็นความดันโลหิตสูง
เนี่ยเล่นท่ายาก
เช่น
เช่นกรณีเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
เช่น
คือไอ้ข้างบนของน้องเนี่ยคือเล่นท่ายากอยู่ ท่าง่ายมันคืออะไร ไอ้ในกรณีการในเป็นเนี่ยเอาออกไป
ลด เช่น
ในกรณีการเป็นเนี่ยเอาออกไปแล้ว
อ่า
เติมอะไรเข้าไปแทนแล้วมันจะเป็นท่าง่าย
เช่น
อย่างเช่น
ไม่เช่นแล้วเช่นแล้วก็เช่น
เพราะ
พบ
เฮ้ยอย่าดูจอมากจอมันไม่ใช่ช่วยเข้าใจป่ะ
เช่นการเกิดหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอกาส
ไม่นี่เล่นท่ายากกันทุกคนเลยนะเนี่ยจะจบอยู่แล้วยังไม่เล่นท่าง่ายอีกบอกให้เล่นท่าง่าย
ก็เพราะ
ซัมวันตรงนี้มันแปลว่าอะไร
ก็ตอนนี้ประมวลมาเขาคิดว่าง่ายสุดแล้วไง
ไม่ใช่ง่ายสุดอะมันแปลว่าอะไร
พบเฮ้ย
ผู้ป่วย
ผู้ป่วย
ผู้ป่วย เนี่ยเป็นแบบวูดดี้เล่นท่าง่ายผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ที่
ที่มีอาการที่มีความดันโลหิตสูง
เล่นท่าง่ายอย่าเล่นท่ายากเข้าใจยังอันนี้คือท่าง่าย ไปเล่นเนี่ยในกรณีการเป็นหลอดเลือดสมอง ในคนอย่างเงี้ยมันคือท่ายากไงท่าง่ายมันคือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเข้าใจป่ะ เขาคิดอะไรวะเนี่ยเขาถึงแปลอย่างนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรวะ
เขาถือสวิงไว้ในมือสวิงสวายไง
ไม่คือผมมองว่าคือเขาพยายามจะอธิบายให้มัน
เหรอ ใช่ไหม เออเออจริงนะ
เข้าใจด้วยอะไรประมาณนี้
มาแล้วมันไม่เข้าใจไง
หนูมีความรู้สึกว่าตรง say stroke in someone with high blood pressure เนี่ย ตัวเนี้ยจริงๆ คือหมายถึงว่าโอกาสที่จะเจอ e stroke ก็คือโรคโลหิตในสมองเนี่ย ในคนที่มี
ความดันโลหิต
ความดันโลหิตสูงมันน่าจะเป็นว่าผู้ป่วยโรคความที่มีความดันโลหิตสูงเจอโรค
ไม่ใช่
โต
ความมันยังไม่จบนะความมันยังไม่จบนะเดี๋ยวมีความต่อนะแล้วมันมีขีดขีดเนี่ยเห็นไหมผมเอาออกหมดเลยคือนักแปลก็รู้นักแปลก็เอาออกหมดเลยสารคดีจำไว้ไม่มีใครเอาขีด ต้องเกลาเนื้อความให้สละสลวยนี่มันยังไม่จบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยถูกแล้ว ไม่ผิดหรอกเห็นไหม เพราะมันมาอีกอันหนึ่งเนี่ยมันมีโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันมีอีก2ที
มีต่อ
เพราะฉะนั้นที่ขิมพูดเมื่อกี้ขิมเข้าใจผิด มันมีอีก
อ๋อมัน
ยังไม่จบ
มันยังไม่จบไงเนี่ยมาจบตรงนี้ไงใช่ป่ะและไอโอกาสสโตรกอะไรเนี่ย happening อะไรเนี่ยมันมาตรงนี้
เออเราเข้ ใจเหมือนเข็มว่ะ
เออ
ไม่เดี๋ยวพอเห็นทั้งหมดแล้วเราจะเข้าใจว่า
แต่เอง
ข้อควรทราบปัจจัยที่ส่งผลต่อโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือด
เอาการออกไปโอกาสเกิดโรคเลือดสมองเนี่ยแหละและความน่าจะเป็นอย่างที่บอกว่า treatment มันคือวิธีการรักษา
และความน่า
นะ และความน่าจะเป็นของวิธีการรักษา
อ๋อ
มันตัดอย่างเดียวอ่ะอันเนี้ยท่อนหลังเนี่ย อันนี้แก้ง่าย
เปลี่ยนโอกาสเกิด
ที่เปลี่ยนโอกาสเกิด
ตัดและตัด
โรค
อ๋อ ไม่เป็น
คือน้องคนนี้ตอนที่ผมแก้นี่ผมเหนื่อยมาก แม่งดีประมาณ2ย่อหน้ากลับไปแย่บัดซบ2ย่อหน้าสลับกลับมาดีอีก2ย่อหน้าแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดเรื่องเลยนะ ย่อหน้าก็แก้น้อยมากบางย่อหน้าก็แก้กันรากเลือดงงว่ามันคนคนเดียวกันทำมั้งเปล่าวะเนี่ย แต่ก็คนเดียวนะ
อย่าคิดเชียวว่า
อย่าคิดเชื่อว่า
ยัง
ใช่
ไม่อยู่
เออเนี่ยตอนแรกที่อ่านอ่ะอุ๊ยอย่าคิดเชียวเลยเหรอ ถาม
เอาเชียวออกอย่าคิดว่ายา
เป็นวิธีการ
ดูภาษาอังกฤษ
คิดว่ายา
ต้นฉบับก็สั้นนิดเดียวอ่ะ
ใช
Not imagine that only drugs can harm แต่นี่มาแบบเป็นวิธีรักษาประเภทเดียว
่
อย่าคิดว่ายา
โอ้โห
ว่ายา
อย่าคิด
อ๋อ
อย่าว่ายา
เชียวว่า มีด้วยเหรอ
อย่าคิดว่า
อย่าคิดว่า
ยา
ยา
จุดจุดจุดที่อันตราย
เป็นอย่างเดียวที่อันตราย
เป็นอย่างเดียวที่อันตรายยังไม่สวย สองพยางค์หนึ่งคำสองพยางค์อย่าคิดว่ายาจุดจุดจุดที่อันตราย
หนึ่งคำสองพยางค์
ชนิด
เป็นวิธี
มีแต่ ครับมี
อย่าถ้าอย่างนั้นต้องเติมข้างหน้าอย่าคิดว่ามีแต่ยาที่อันตราย
อ๋อ
เติมข้างหน้า คือที่ผมให้ตอบเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าตอบมาปึ้งปุ๊บมันไม่ตรงกับเฉลยผมจะได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันพลิกแพลงแบบนี้อันนี้พลิกแพลงแบบนี้พอเรียนกับผมจบไปแล้วเนี่ยแม่งก็จะเป็นจอมพลิ้วเลยไงกูพลิกแม่งได้ทุกวิธีเลย
เออมีแต่ดีกว่าใส่มีแต่มันจะง่ายกว่าเยอะเลย
มีแต่
ไม่ใช่ว่าดีกว่านะไอ้ท่าที่ผมแก้ออกมานี่ก็ดีพอๆกันนะอย่าคิดว่ายาจุดๆๆที่อันตราย
อย่าคิดว่ายา ยา ยา อย่างเดียวยา
ไม่ใช่อย่างเดียว
เป็นสิ่งที่
ยา
สองพยางค์อย่าเล่นท่ายาก
สองพยางค์สองพยางค์สองพยางค์
เล่นง่ายๆ
ชนิดวิธี
ไม่ถูกคือบนหน้าจอเนี่ยเอาแม่งออกไปให้หมดเลยอย่าคิดว่ายาจุดๆๆที่อันตราย
เท่านั้น
อย่าคิดว่ายาเท่านั้นที่อันตรายเห็นไหม
ไม่ใช่อันตราย
อย่าคิดว่ามีแต่ยาที่อันตรายแม่งพอๆกันนะสองอันนี้ไม่มีอันไหนดีกว่ากัน
เออ
แล้วยังไง
อืม
คำแนะนำ
Advice can be
คำแนะนำก็จุดจุดจุดถึงตายได้เช่นกัน
ทำให้
เป็นภัยแบบ
คำแนะนำ
ก็จุดจุดจุดถึงตายได้เช่นกัน
มีผล
ถึง
ไม่ใช่
อาจทำใช่
คำแนะนำ
คำแนะนำ
แหมให้มันรับกันหน่อยดีว่าสองท่อนน่ะคือ
ก็อาจ
ไม่ใช่ คืออ่านความรู้สึกได้คิดอย่าไปดูศัพท์อย่าไปหาอะไรทั้งนั้นคือแล้วไอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันสั้นจุดลดเราต้องแปลให้มันสั้นอยู่คือตอนนี้นักแปลเยินเยอะ
อันนี้เท่านั้น
อันแรกมันบอกว่ายาอย่างเดียว
ยาอย่างเดียว ไม่อย่าคิดว่ายาเท่านั้น
ยาเท่านั้น
ที่อันตราย
ตาย
คำแนะนำก็
แนะนำ
จุดจุดจุดถึงตายเช่น
ก็
ก็เช่นกัน
กัน
ก็ทำให้ถึงตายได้
ก็เป็นอันตราย
ก็เช่นกัน
มันไม่สวยคือไอ้ท่อนหลังเนี่ยท่อนที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะไม่แก้เลยปล่อยเลย
ก็มีผลไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันต้องแปลให้มันแบบเจ๋งๆสวยๆหน่อยดิวะภาษาอังกฤษเขาสวยจะตาย
ก็สามารถก็
เท่านั้นแล้วอะไรนะ
ส่งผล
อย่า
ร้ายแรงก็จะถึงตาย
ร้ายแรง
อ๋อ
อ๋อ
นี่วันนี้กินอะไรมาเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
ต้องกินกะเพราต้องกินกะเพราหมูกรอบ
วันนี้วันนี้ทุกช็อตเลย
ถ้าจะเอาหมูกรอบ
นี่ คลาสอื่นนางไม่ได้ใส่ลูกปัดคลาสนี้นางใส่ลูกปัด
ที่สอง
เออ
อย่านอกเรื่องมากก็คือเนี่ยเขาบอกว่าไอการให้ทารกนอนหงายเนี่ยมีข้อเสีย2ประการถ้าเด็กอาเจียนจะมีโอกาสสำลักอาเจียน
อาเจียน
นะแล้วก็มีแนวโน้มเนี่ยผมเห็นควรว่าอันนี้มันคือตัดคำว่าจะอย่างเดียวไม่มีอะไรนะ
ข้ามหน้าไปแล้วเหรอ
ทำได้แล้ว
คือไอคนนี้เนี่ยนะมันดังในยุคทศวรรษ1950 60 70เด็กตายเป็นแสนมั้ง คือไหลตายอ่ะมันบอกว่าทางที่ดีควรนอนคว่ำ เด็กบ้าอะไรมึงให้มันนอนคว่ำมันมีประเทศไหนบ้างผมถึงบอกไอ้ประเทศอเมริกามันประเทศที่มันไม่มีรากเหง้าไง